อ่ะมาครับสวัสดีครับพี่เพื่อนน้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันพุธที่ห้ามีนาคมนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมครับวันนี้มวยไทยพลังใหม่ที่ราชดำเนินนะครับเปิดหัวคู่แรก เจ้าสันกับทางด้านของภูมิภูมิวอสารพัดช่างนะ แรงมาก ราคานี้ต้องบอกว่าแรงมากนะครับราคานี้แรงมากนะครับเจ้าสัน นะเจ้าสันเกียรติอำนาจเกียรติชัยวัฒน์คนเดียวกันนะครับ อ่าก็เจอกับทางด้านของภูมิ เปิดมาราคานี้แรงจริงๆนะครับบอกไว้ก่อนเลยคู่แรกของวันนี้เจ้าสันกระดูกการผ่านมวยไม่ได้เหนือกว่าภูมินะ ภูมิ วอสารพัดช่างตอนนี้ย้ายมาซ้อมอยู่ที่คลองสวนภูรีสอร์ทอยู่ที่ ค่ายของประธานดิ่ง คนดังของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเดี๋ยวจะจัดรายการใหญ่ในวันที่สิบสี่นี้นะครับอ่าก็ภูมินะครับอยู่ในความดูแลของแซมสันอีสานแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหสัก ที่ผ่านมาเนี่ยมาซ้อมอยู่ที่อยุธยาเป็นปีแล้วนะแต่ว่ายังไม่เคยเข้ากรุงเดินสาย เดินสายต่างจังหวัดอย่างเดียวเลยนะครับ ชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยเนี่ยดีกว่านะถ้าเบอร์มวยภาคใต้เนี่ยภูมิดีกว่านะเพียงแต่ว่าภูมิมันหายไปหยุดไปแล้วกลับมาใหม่นะครับอ่าภูมิเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดซ้ายนี่อันตรายมากอยู่ที่ว่าจะกล้าออกหรือเปล่าวันนี้นะครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายโคตรน่าลองเลยคู่แรกนะครับลองทางด้านของภูมิมาก่อนราคานี้แรงจริงๆนะครับ เจ้าสันไม่ได้กินง่ายๆหรอกเพียงแต่ว่าเจ้าสันตอนนี้ชื่อมันจะดีกว่าเวทีใหญ่นะแต่ไม่ได้กินง่ายๆคู่ที่สองแก้มือล้างตาขาใจพันลำกับทางด้านของเปลวสีเงิน พันลำกับทางด้านของเปลวสีเงินไฟที่ผ่านมาต่อยกันที่สนามมวยเยาวชนของทัพอากาศดอนเมืองวันนั้น พันลำพลิกยกสี่ นะแล้วก็มาแพ้ยกห้าแต่ว่าเขาปิดกล่องตั้งแต่ยกสี่แล้วกรรมการปิดกล่องตั้งแต่ยกสี่แล้วพันลำวันนั้น ขยี้ที่วงในได้ยกสี่ยกสามก็แพ้ยกสามก็แพ้ทางด้านของเปลวสีเงินเปลวสีเงิน นะจังหวะฝีมือครบเครื่องหลากหลายขวาได้ซ้ายดีลีลาเชิงชกฉลาด นะก็ต้นไปก่อนแน่ สามยกเนี่ยเห็นตัวก่อนแน่แต่วัดกันไปอีกวัดกันปลายท้ายนะครับวัดกันปลายปลายอีกแล้วก็ทางด้านของเปลวสีเงินก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าอย่าหนีนะครับอย่าหนี อย่าหนีเยอะเพราะวันนี้ต่อยที่ราชดำเนินนะครับผมไปที่ทางด้านของเปลวสีเงินนะครับอ่าเปิดมาใครต่อรองซื้อขายก็ได้แต่ไปสีเงินเนี่ยไปก่อนแน่ถ้าทางด้านพันลำไปต่อลองมานะครับอ่าลองมานะครับไปที่ทางด้านของเปลวสีเงินครับส่วนคู่ที่สามชาละวันกับทางด้านของศิลาเงินเนี่ยสุกี้มาล่าชาบูปลาทูหมูกระทะใส่ที่สุดคู่นี้เคยต่อยกันมาแล้วสิบแปดเมษายนหกเจ็ด ชาละวันชนะขาดวันนี้ต่อยกันมาอีกทีหนึ่งต่างคนต่างไม่มีผลงานชาละวันสามไฟล่าสุดแพ้ตวงทรัพย์แพ้กิจเพชร แล้วก็แพ้น็อกสู้ศึก วันนี้ต่อยกับศิลาเงินศิลาเงินก็ไม่ชนะใครศิลาเงินหลังจากที่ได้แชมป์แล้วก็ยังไม่ชนะใครเหมือนกันแพ้มาสี่ห้าไฟแล้วมึงนะถ้าจำไม่ผิดนะก็คู่นี้แย่งกันเกิดแต่ว่าชาละวันเคยชนะขาดมาทีแล้ววันนี้ไปที่ชาละวันนะครับชาละวันครบเครื่องหลากหลายเหลี่ยมดีลีลาผิวเชิงชกฉลาด แต่ว่าเวทเก่งของชาละวันคือหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต่วันนี้ต้องต่อยหนึ่งร้อยสามสิบ นะชาละวันฉับฉวยสวยงามนะครับอ่าก็ หนักใจตรงที่เวทอย่างเดียวศิลาเงินเนี่ยได้ใหญ่แน่ได้ได้ใหญ่ได้รูปร่างได้ช่วงชกมวยขวาซ้ายหน้าดีแต่ว่าต้องเดินเกาะที่วงในแล้วตีได้ไหมถ้าตีไม่ได้ก็จบนะครับผมไปชาละวันนะครับไปชาละวันชาละวันไปก่อนแน่นะครับแล้วก็คู่เอก บุญโชติกับทางด้านของสู้ศึก สู้ศึกไฟที่ผ่านมาไปโดนในกิจเพชรเคาะหล่นมาที่วันลุมพินีก่อนหน้านั้นก็แพ้น็อกชาละวันที่ราชดำเนินนี่แหละ วันนี้ต่อยกับบุญโชติหรือว่าแก่นแก้วพอเยี่ยมเสนสอบุญมีฤทธิ์นั่นแหละเสือดีนะครับเสือดีที่เดียวกับเนมาเนมาที่โดนน็อกไปนะครับนี่ตัวท็อปของค่ายเลยก็มีแปะยิ้มมีบุญชูมี บุญโชติหรือว่าแก่นแก้วนะครับ ก็ ทางด้านของบุญโชติแข้งซ้ายแข้งเดียวนะครับซ้ายทางเดียวแข้งซ้ายแข้งเดียวนะครับหากินได้ตลอดชีวิตนะครับขึ้นอยู่กับว่าขยันไม่ขยันนะครับคู่นี้เก่าพอกันรูปร่างใกล้เคียงนะครับทางด้านของสู้ศึกต้นๆก็หนักแรงเหมือนกันรุ่นพี่เขาเกมกระดูกดีอะแข้งขวาหมัดขวาแข้งขวาหมัดขวาต้นๆอาวุธมวยหนักแรงนะครับลุ้นกันที่ท้ายๆนะผมไปบุญโชติเพราะว่าเสือมันจะดีกว่านะครับเสือจะดีกว่าแต่ว่าต้องขยันนะต้องขยันอย่าขี้เกียจนะครับส่วนรอบที่สอง กิ่งซางเล็กกับเพชรบัง เพชรบางแสน กิ่งซางเล็กกับเพชรบางแสนเปิดมากิ่งซางเล็ก เป็นต่อเจ็ดสี่คู่นี้ให้เล่นซื้อขายคู่นี้ให้เล่นซื้อขายนะครับนี่คือรอบที่สองแล้วก็ลักชัยนาท ลองได้รุ่นที่สองต่อยกับเพชรเมืองเดชเพชรเมืองเดชเปิดมาสองหนึ่งลักชัยนาท หรือว่าไอ้ชื่อเดิมอะไรวะอ่าช่อเพชร สิทธิ์ชะลอศักดิ์ศอกนี่อันตรายนะลองได้นะผมบอกให้ลองได้ต้นต้นลองได้นะครับต้นต้นลองได้นะครับแต่ว่าเพชรเมืองเดช มันจะมีลูกบูลูกสู้นะครับและเพชรเมืองเดชมีหลายก๊อก เออเวลามันอยู่บนเวทีมันสู้ได้ใจเลยในทีมของพี่กวยบางคอแหลมนะครับนี่คือข้อมูลดีๆที่นำมาฝากทุกท่านนะครับเดี๋ยวติดตามไลฟ์สดนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ